โย่คุณผู้ชมซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grow a Garden ซึ่ง map นี้เป็น map เกี่ยวกับการปลูกผักนะ แต่คนเล่นแม่งเป็นล้านเลย ซึ่งผมสงสัยนะว่าคนแม่มันเล่นอะไรกันวะ และอะไรเนี่ย กดดิกูได้อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรวะ เออ เอาเป็นว่ามันบอกว่าให้เราไปที่ร้านขายเมล็ดพันธุ์ มีอะไรขายบ้างครับ ตังกูมีแค่ 20 บาท กูน่าจะซื้อได้แค่แครอท โอเค สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ ปลูกเลย อุ้ย แครอทโตโคตรเร็วเลยครับ เก็บเลย เราสามารถไปตรงนั้นทันทีได้ไหมมันโคตรไกลเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน สวัสดีครับ อะไรเนี่ยเอ้ยหุยเพื่อนคนนี้ใจดีมากเลยครับ เขาให้อะไรเราไม่รู้ แล้วอะไรวะเนี่ยทำไมคืนมันเป็นสีเหลือง เขาให้ดอกไม้เราอะไรไม่รู้นะครับ โอเคเรามาขายของกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ อุ้ย60,000ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ แสดงว่าไอ้ดอกไม้หรือผลไม้ที่เขาเอาให้กูเมื่อกี้ แม่งต้องขายได้แพงชัวร์แม่งกูได้ถึง60,000เลย ซื้ออะไรดีๆเนี่ย ซื้อ tomato seed อะไรวะมะเขือเทศเหรอ เออ น่าจะมะเขือเทศนั่นแหละ มาเรากลับมานี่มาปลูกดิ เออแล้วอันนี้เราต้องทำยังไงเนี่ย กดวางได้ไหมเอ้ย กูมีสัตว์เลี้ยง เป็นกวางเรนเดียร์ เอาแล้วมะเขือเทศกูไปไหนอ่ะโอ้มันยังไม่โต มันยังไม่โต ใจเย็นๆ เออว่ามาซื้ออะไรอีกหน่อยๆดีกว่าวะน่าจะมีอะไรน่าสนใจบลูเบอร์รี่ โอเค ซื้อบลูเบอร์รี่แล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ยกระจอกไม่ซื้อหรอก50 บาทเองกูรวยแล้วเว้ย ปลูกอีกแปลงหนึ่งแล้วกัน แยกกันแยกกัน และนี่อะไรเนี่ยราชินีผึ้งแล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ย กดดิ เหมือนว่ามันจะบอกว่ามันเป็นราชินีผึ้งแล้วมันต้องการอะไรวะ ต้องการน้ำผึ้งซึ่งตอนนี้กูมี0โอเคเรามากดอันที่สองกันดีกว่า เหมือนว่า เราจะสามารถซื้อพวกอะไรประมาณนี้ด้วย น้ำผึ้งอะนะ แต่ตอนนี้กูมี0ว่ะ อุ้ย อุ้ย นี่ไง ต้นเบอร์รี่เริ่มโตแล้ว แต่มันใหญ่ยังวะ นี่มันกบต้นอันนั้นกูไปเลยมั้งเนี่ยเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย bamboo ไม้ไผ่ เดี๋ยวนะ เพื่อนให้อะไรเราเนี่ย โหโห แจกกูรัวๆเลย โอ้โห แล้ว add เพื่อนด้วยเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน ขอบคุณสำหรับของ แต่ก่อนนี้ซื้ออันนี้ก่อน อ้าว ตังกูหมดเลย เออว่าเดี๋ยวเรามาขายไอ้ของที่เพื่อนให้เรากันดีกว่า ขายหมดเลยกันวิได้เท่าไหร่ได้17,000อุ้ยเยอะอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ มาซื้อ bamboo ก่อน โอ้โห เหลือหนึ่งต้น ตังค์เหลือ 3,000 อดเลย มาเราปลูกแปลงนี้แล้วกันนะ เราปลูก เดี๋ยว ชิบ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  โอ้มีตั้ง 19 อัน แล้วโตไวด้วยนะ ร้านค้ามัน restock เหรอวะ มาคราวนี้ restock เป็นอะไร อะไรวะ เมลอนเหรอ เราได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็วางเนี่ยไอ้ตัวนี้ผึ้งมันออกมาเว้ย มันมาสวนกู เฮ้ย เฮ้ย ต้นไผ่สีทอง โอ้ย อะไรเนี่ย A food in your อ๋อ มันเป็นน้ำผึ้งว่ะ มันไม่ใช่ทอง อ๋อ โอเค พอเข้าใจอยู่ คือมันต้องการผลไม้ที่ติดสถานะน้ำผึ้ง แล้วตอนนี้ต้นไผ่กูเป็นน้ำผึ้งไปที่เรียบร้อย แล้วเอาไปให้มันเหรอวะ ตัวนี้ต้นเบอร์รี่เราได้แล้ว เก็บเลย เก็บเลย แล้วมันจะบังไอ้นี่ไหมเฮ้ย นี่ไง ไปแล้วหนึ่งอันเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน อันไหนวะ อันนี้ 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 เราต้องทำไงอ่ะ เราต้องเอามาให้มันหรือเอามาให้ไอ้นี่วะ น่าจะไอ้นี่มั้ง อุ้ยนี่ไง มันต้องการ 10 โลแล้วกูเพิ่งได้แค่นี้ โอเค งั้นเราไปขายก่อนดีกว่าวะ มาดูดิ เบอร์รี่ทั้งหมดได้เท่าไหร่ 300 เองเหรอวะ 300 เองเหรอ ซื้อมะเขือเทศแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนว่ามันจะบอกด้วยนะว่าไอ้พืชที่ติดสถานะอะไรวะ เป็นน้ำผึ้งอ่ะ มันบอกด้วยว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนบ้าง แต่มองไม่ทัน โอ้โห ต้นไผ่เรา โอ้ ต้นไผ่เราแม่งกลายเป็นน้ำผึ้งเกือบหมดแล้ว เฮ้ย เรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเลยดีกว่า นี่ไง ได้มาละ เฮ้ย มันมีใครให้อะไรกูด้วยวะ เมื่อกี้ยืน AFK เอ้ย ได้หมา อ่ะ ได้หมามาก็วางหมาลงไป ไอพวกผลไม้ที่มันติดแบบนี้เราต้องเอาไปให้ไอ้นี่ใช่ปะ นี่ไง เพิ่มมาเป็น 5 โลกว่าๆแล้ว น่าจะได้อยู่ เรามีตั้งเยอะ ค่อนข้างเยอะเลย เฮ้ย แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ เราได้เมล็ดมันมาปลูกเพิ่ม อุ้ย ดวงดีจังเลยวะ เอาเลย โอเค ตอนนี้ได้ 8 โลแล้ว อุ้ย นี่ไง กำลังกลั่นน้ำผึ้งออกมา มาขายกันเลยดีกว่า ได้เท่าไหร่กันวะ อุ้ย 50,000 โอ้ แล้ววันนี้มีอะไรขายบ้างไหมเนี่ย ดูดิ เช็คดิ ไม่มีอะไรเลย อันนี้อะไรเนี่ย ช่างมันกูซื้อมาแล้วกัน มีอะไรก็ซื้อ ปลูกตรงนี่นั่น วางไว้อย่างนี้แหละ เอ้ย อะไรเนี่ย มันเป็น โอ้โห โคตรใหญ่เลย สูงกว่ากูด้วย มันเป็นดอกไม้เหรอวะ เก็บเลย อันนี้ โอ้โห น้ำหนักเกือบโลนึงขายดูดิได้เท่าไหร่ลอง เดี๋ยวเราลองถาม how much ก่อน ได้เท่าไหร่ ฮะ ฮะ ต้นละ10,000โอ้โหเฮียกูรวยตายเลย มาขายหมดเลยนะ อ้าว มึงแพงแค่ต้นนั้นเหรอ โอ้โห แล้วสวนคนอื่นนี่ โอ้โหเขามีหอยทากด้วย มีผึ้ง มีสวนใหญ่มากเลยต่างจากสวนกูอะไรไม่รู้ เอ้ยนี่ไง น้ำผึ้งเราผลิตเสร็จแล้ว ไปคุยกับไอ้นี่ มามา อันนี้คืออะไรเนี่ย กดดูดิ อุ้ย สุ่มเมล็ดเหรอวะ เฮ้ย อยากเสี่ยงดวงว่ะ สุ่มเลย ได้อะไรเอ่ย อะไร Legendary ระดับ Legendary อะไรไม่รู้ แต่น่าจะโหดอยู่หรอก เออ แล้วร้านค้ามัน restock ยังวะ มีอะไรดีไหมอุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย 850,000 เมล็ดพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ 850,000เลย ไม่มีตังค์อ่ะ ขอบคุณมากๆนะ เอ้ย คนไทยเหรอวะ ได้ไง เราขายของทั้งหมดดีกว่าวะ ขายเลย เนี่ยได้ 5,000เฮ้ยเพื่อนเราอยากได้อ่ะ ขอหน่อย มันเมล็ดอะไรไม่รู้ แต่ดูน่าจะโหดชัวร์ เอาล่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ใครที่อยากให้ผมเล่นต่อนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย เฮ้ย ไอ้นี่มันให้ดอกไม้กูอะไรวะ